ย สิบห้า วันครับ แล้วสถานการณ์ในสมุยเนี่ยเขาจะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หนึ่งตุลาคมนะครับ ก็คือฉีดสองเข็มมา ตรวจหาเชื้อไม่เจอคุณเที่ยวได้ทั้งเกาะเลย ไม่ต้องกังวลแล้วครับ เดี๋ยวไปฟังนายกสมาคมท่องเที่ยวสมุยหน่อยนะครับ คุณรัชพร พูลสวัสดิ์ครับ พูดถึงสถานการณ์การเตรียมการในส่วนของ
ครับสมาคมเองก็ได้
เตรียมความพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว
กำลังเจรจากันนะครับโดยทางผมนะครับได้ มีการหารือกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนะครับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับในเรื่องของ เรื่องของนักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวรัสเซียเองตอนนี้ก็ยังติดในเรื่องของการบินนะครับซึ่งตอนนี้ทางการบินพลเรือนของประเทศไทยและรัสเซียกำลังหารือกันอย่างเร่งด่วน เพื่อดึงนักท่องเที่ยว ชาวรัสเซียกลับมาในไตรมาสที่สี่นะครับซึ่งทางเกาะสมุยเองก็มีโครงการที่จะเดินทางพาผู้ประกอบการเดินทางไปเปิดรถโชว์หรือทำการขายที่รัสเซียเพื่อนำนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะครับบินตรงเข้ามายัง สุราษฎร์ธานีและเข้ามาเกาะสมุยครับ
ชัดเจนไหมครับ นี่นายกโจ้ครับ นายกท่องเที่ยวเนี่ย คือ ตลาดรัสเซียนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับ แล้วนี่ก็กล่าวว่าไป ไปทำรถโชว์ถึงที่นู่นเลย แล้วก็วางแผนกันว่ามันจะมี direct flight ได้ไหม บินมาลงที่สุราษฎร์แทนที่จะมาลง มาลงสุวรรณภูมิเนาะแล้วนั่งเครื่อง ไปสุราษฎร์หรือนั่งเครื่องไปลงสมุยเนี่ย อันนี้ก็เป็นแผนงานที่มีการเตรียมกันไว้นะครับ ภาพที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ อ่าเรือเฟอร์รี่ของท่องเที่ยว แล้วก็ ในส่วนของสมุยนี่นักท่องเที่ยวในประเทศก็ไปเที่ยวได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าสถานการณ์ในส่วนของนักท่องเที่ยวจาก ต่างประเทศเนี่ยครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ที่ต้องจับตาดูครับ เพราะว่าสถานการณ์ในทั้งภูเก็ต และสมุยนี่ เป็นโมเดลที่ทั่วโลกจับตาดูครับ และในมาเลเซียนี่เขาก็มาแล้วนะครับ หลังจากที่ฉีดวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกาะลังกาวี เมื่อวันที่ สิบห้า กันยาที่ผ่านมาเขาเปิดเกาะให้คนในประเทศไปเที่ยวแล้ว ปลายปีนี้เขาก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าไปได้นะครับ ที่น่าสนใจครับ มาเลเซียเนี่ยตอนนี้คุยกับสิงคโปร์ในเรื่องเปิดด่านชายแดนนะครับ มาเลกับสิงคโปร์ติดกัน หลังจากเคลียร์กับสิงคโปร์เสร็จครับ ก็คงมาถึงคิวในส่วนของชายแดนไทยมาเลครับ ตอนนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องด่านนอกแซนด์บ็อกซ์นะครับ ที่จะจะ มีมาตรการเปิดชายแดนให้นักท่องเที่ยวมาเลเข้ามา หรือมีที่เบตง แล้วก็ที่ ที่สตูลนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีเหมือนกัน เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นในมาเลเซียเขาฉีด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยครับถ้าจะเปิดในพื้นที่ชายแดนก็ระดมฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพื่อที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยครับต้องบอกว่าคลี่คลายครับค่อยๆดีขึ้นครับ